ผอ.โรงเรียนถูกลูกชายเมายาทุบตีจนเลือดคั่งและช้ำในตายชาวบ้านเห็นแต่ไม่กล้าช่วยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ถูกลูกชายเมายาเสพติดและสุราอาละวาดคุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บต่อมาผอ.ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ด้วยอาการช้ำในและเลือดคั่งล่าสุดผอ.ได้เสียชีวิตลงแล้วซึ่งทั้งครูและผู้ที่รู้จักคุ้นเคยต่างเข้าไปแสดงความเสียใจในสื่อโซเชียลเป็นจำนวนมากเพราะอีกเพียง2เดือนเศษผอ.คนดังกล่าวก็จะเกษียณอายุราชการแล้วจากนั้นทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางเข้าไปยังบ้านหลังหนึ่งในอำเภอปะคำทางญาติกำลังช่วยกันจัดเตรียมสถานที่สำหรับรอรับศพและประกอบพิธีทางศาสนาส่วนศพของนายจา นามสมมุติอายุ 59 ปีผอ.โรงเรียนที่เสียชีวิตยังอยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดจากการสอบถามนายสุเทพประทุมตรีผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาผอ.โรงเรียนที่เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเป็นเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีคนไปตามให้ตนเองมาช่วยดูที่บ้านที่เกิดเหตุเนื่องจากนายเอ นามสมมุติอายุ 32 ปีซึ่งเป็นลูกชายของผอ.คนดังกล่าวได้มีปากเสียงทะเลาะกันกับพ่อถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบตีพ่อตนจึงเดินทางมาดูเพื่อจะเข้าไปห้ามปรามแต่พอไปถึงลูกชายซึ่งอยู่ในอาการคุ้มคลั่งอาละวาดและตะโกนบอกไม่ต้องมายุ่งตนจึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งกระทั่งมาทราบภายหลังว่านายจาผอ.โรงเรียนที่ถูกลูกชายทำร้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปะคำและส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เนื่องจากมีอาการช้ำในโดยได้นอนรักษาที่โรงพยาบาลเพียง2วันหลังจากนั้นนายจาก็เสียชีวิตลงขณะที่นายแสวงอายุ 72 ปีอดีตพ่อตาของผู้ก่อเหตุเล่าว่าผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตลูกเขยชอบดื่มเหล้าและเสพยาเสพติดเวลาเมาก็จะอาละวาดวันเกิดเหตุได้ไปขอเงินแม่700 บาทแต่แม่ไม่ให้เพราะกลัวจะเอาไปซื้อเหล้าดื่มและซื้อยามาเสพพ่อจึงเข้าไปตักเตือนจนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วลูกก็ใช้กำลังทุบตีผู้เป็นพ่อจนบาดเจ็บจากนั้นภรรยาและลูกอีกคนก็พาพ่อส่งโรงพยาบาลกระทั่งสุดท้ายผู้เป็นพ่อก็เสียชีวิตซึ่งอาจจะเกิดจากอาการช้ำในประกอบกับผู้เป็นพ่อมีอายุมากแล้วและมีโรคประจำตัวซึ่งอีกเพียง2เดือนเศษก็จะเกษียณอายุราชการแล้วไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้านนายเอลูกชายที่เมาอาละวาดและก่อเหตุทำร้ายพ่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปะคำควบคุมตัวไปไว้ที่สภ.ปะคำแล้วโดยเบื้องต้นจากการตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายจึงแจ้งข้อหาเสพสารเสพติดและควบคุมตัวไว้ส่วนกรณีทำร้ายร่างกายนั้นต้องรอให้ญาติมาแจ้งความร้องทุกข์อีกครั้งจึงจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป